เอา
อ่ะสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เอาต้นกฐินเขา
เอาต้นคันตินเข้าไว้อยู่ อ่าเฮือนเนี่ยข้างนอกซะก่อน มันเย็นแฮง มันมันมืดฝนเลยนี่
พระทัด ตัดบักโตนในเด้อ
เออ ต้นก็ตัดไว้นี่บ่
เออ ไปเก็บเก็บเขาไว้เออ
แล้วแก่เข้ากันมันนะพ่อแม่พี่น้อง
แก้เขาไว้ซะ
มามา เอฟ ซี มาแก่ซอยแน่
มาพี่น้องมาแก้ต้นกฐินซอยเพิ่นแน่นี่นะ สิเอาเขานี่ละอันนี่ละบอนช่องนี่ละ เอาเขานี่ละ ไม่ยังเนาะมันก็พอได้กินกับป่นกับแจ่วได้พี่น้องคันถ้าว่ารักษาไว้ก็ดี
อืม
เอาผักประกูดเอาไว้นี่ก่อนบ่
เออ ถ้าพูดกับเสียวเข้ามาคือกัน ต้นคันทินนี่ดีอย่างดีดีเหนียวยอดบ่
เอาย่อย่อต้นน่ะเขาไป เขาว่าดีเยยอดเดี๋ยวนี้เขาเจ้าว่า
ต้มกินเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อต้นคันทินเด้อใบมัน ใบมันลำมันนั่นแหละต้มกินดีเหนียวดีดีเหนียวยอด
คนเหี่ยวรู้
เออ ลองเบิ่ง
เอาอันนั้นไปให้แน่นะทั้งนั้น
บางคนก็ทึกบางคนก็สิบ่ทึก ต้องลองมึงทุกอย่าง
ก็สิถือเอาไปย่อไปพูดนะโมน
โอ้ยถ่าย มันบ่ดีมันบ่เกิด
นายเอาไปไว้พูดที่ไรมันสิกันนั่นพูดยับไป อ้าวเจ้าเนี่ย
ต้องมามัดใส่โต๊ะเนี่ยฮะ มันมันเนาะ
บ่ล้มดอกมันบ่ล้มดอก
ไอ้ลมมันแห้ง เจ้าละว่าแม่นนะ
บ่ล้มฮะวะมันต้นมันใหญ่อยู่ปานนี้ มันสิเย็นๆนะจักหน่อยละพี่น้องอัน
นี่ต้นขี้วุดอันนี้
มันก็ร่มมันเย็นนั่นผลดอกมันบ่แม่นสโนว์ดอกผล แต่ว่าก็ต้องได้เก็บเข้าไว้นำ
บ่พอตัดดอกเนาะไปกินใบมันก่อน
อืม โอ้ยมันบ่อยู่ขี้ดินนี่มันก็บ่มีใบบ่นั่นดอกกะโลขี้ดินมัน ขี้ดินมันชัดเลยมันฮ้อนโพด
ปีหน้าก็น้อยสิแบ่งเส้นทางลงเบิ่งซะก่อนแบ่งเส้นทางแล้วก็สิปลูกสิขี้ดิน
อ้าวบัดไปไว้ได้สิพาไปเอาอันนั้น
กระทายขนาดนั้นผมตายนะ
ตัดปักโตน
ตาย เองก็โลกในเมียนที่ดีนี่
ไว้หันแล้วเขาก็เอามาอัน
เรื่องมันหักนี่
นั่นป่ะ เออก็ยามันดอกเครื่องบังหามันบ่มันสินั่น
โอ้
นั่นก็โรคคือกันวะ
เออ
อย่าเหยียบพัก อันนั้นก็ได้เฮ้ย ข้อยก็สิเอาอันถังมางับมันอยู่นะ
ราคามันตัดก่อน
ต้นขี้หูดก็ลงเงาลงขี้ดินคือกันพี่น้อง ต้นขี้หูดก็อยากตัดอยู่มันสูงเด้อเอาของในเฮือนก็สูงโพด คุ้งหัวดอกไผ่พุ่นน่ะนะ มันเริ่มเย็นเริ่มหนาวแล้วก็สิได้เก็บนั่นเก็บนี่ไว้ละ เอาดีๆเอาดีๆบ่ได้ส่วนดินออกว่า
บอก
ในผืนมันน่ะ
ตัดมันแบบ เกี่ยว
ถ้าถิ่มจะเป็นหลายหลาย กินบ่เบิดหรอก อยู่พุ่นก็ยังบ่ได้เก็บกินเบิด ทางบักเพชรเขาก็จะเอาเขา เขาจะซองมันติอันนั้นน่ะเฮาว่าอยากตัดต้นทั้งเทิงมันดงอยู่
เนี่ย มันปัก มันอยู่ลุม
จนมันตายแล้วมันสร้างตอนนี้ นี่มีต้นเดียวเด้อพี่น้อง อันนี้มันเกิดอยู่ในขี้ดินบ่ได้เกิดในอันนี้วะ เครือบังหะนี่
เลยจะเป็นหลุมเหยียบเลย
ใส่กาเวทเด ตายงาบางอย่างไปตัดถิ่มเฉยตัว
เอาบ่ไป
บ่เอาไปถิ่ม ในต้นมันก็ยังกินบ่เบิดได้ไปเก็บเอา
เสียดายมันเลยไม่พี่น้องเลย ปลูกเสียดาย
ทั้งบักพริกเขายังสิเอาเขาย่อมานี่ ดึงเข้ามาแล้วนะเฮ้ย ย่านอัน มันเย็นใหญ่มันตายของอันนี้เนี่ยอื่นตายใครอยู่ของที่มันหายาก
ยังมันเป็นน้ำหมอกสาลงมา
บ่แม่นแม่นดอกมันนั่น
โตโต
ได้ทำมัดใช้รักกันบ่ได้ เออ สูตรมาแล้วก็มัดใส่ สูตรมา นี่ก็คือข้าวห่อเด้อพี่น้อง ขอมาน้ำเพิ่นคือข้าวห่อนี่ก็ได้สินั่งหรือบ่สิเอาของในเฮือนนั่นแต่ว่า ตอนเอาเขา
เอ๊ะว่าพี่บอกเลยพี่บอก
ตั้งวะ อืมแล้วแต่ เออไว้หั่นแหละ
ตัวนี้ก็ใช้
ได้มัดไว้ได้อย่ามันโละ มัดจะตั้งไว้พี่น้อง
ผมว่ายังโลก โอ้ยไอก็ขอโทษเพิ่นเลยแม่
ขอโทษพี่น้อง
เป็นไอเด้อพ่อแม่พี่น้องขอโทษหลายๆ
ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยเป็นไออยู่
ขอโทษขออันนั้นนะพ่อแม่พี่น้องเป็นหวัดเป็นไอเลยนี่ขน้อยก็หูดับเลยนี่หูก็บ่จักได้ยินนี่ โอ
<laughs> โอ้มันสิเป็นคือเก่าแล้วบ่
้ จับ
โอ้ย คันได้เป็นคือเก่านี่คักแล้ว
ตอนนั้นยังพ่อดอนได้เพิ่น ยังไอดอนได้เพิ่นเป่าให้มัน นั่นให้
พญานาคเอิ้น หยัง
เจ้าดอนโขง
เจ้าลอนโค้ง
บอกเรียกเฮือนเรียกอย่างไรเพิ่น เพิ่นมา อันนั้นให้ดี แล้วก็โอ้ยหูบ่ได้ยินพ่อแม่พี่น้องเมียเว้านี่ จำเดินกับเว้าใส่หยังนี่บ่ได้ยินนี่ดีเลย เพิ่นมาเป่ามาวีให้เด้อดีดีเลย ตื่นมาแล้วแจ้งจางป่างหูก็ บ่เชื่อจะลบหลู่เด้อพ่อแม่พี่น้อง
ไผสิไปลบหลู่เพิ่นเว้า
น้อยเชื่อได้
เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้นะ ว่าแม่นซอยเชื่อส่ำหนึ่งเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูหนวกหูดับอ่าโทรหาอันเจ้าดอนนั่น
แต่ก่อนลาวจำปาทีวีเด้เพิ่น
เออพญาอันหยังเกาะ
เพิ่นบ่เพิ่นให้ฮ้องไอดอนเพิ่นบ่ให้ฮ้อง
ไอ้ดอนอยู่แต่ว่าเพิ่นเป็นนั่นอิหยังเกาะ
เพิ่นเป็นควานเพิ่นที่อืม
นาโค ไนโคนิโคว่ะ
โคพญานาค
ยาโคพญานาค เจ้าดอน
น้อยนี่หูดับบ่ได้ยินหยังเลยเมียเว้าก็บ่ได้ยิน โทรไปหาลาวจำปาทีวีเพิ่นละบอกเนาะ
อืม
บอกเลขเฮือนให้เพิ่นถนน อยู่รัฐใดเมืองใดแล้วก็บอกให้เพิ่นตื่นมาหูแจ้งเลย โอ้ย
ได้ยินเด้อแจ้ง
ก็แม่นเพิ่นมีสัก อันนั้นดีมีฤทธิ์มีเดชดี
เอาทางมะเพ็ดเข้าให้ข้อยได้ติตุ อันเอาเข้ามาซะหั่น เพราะว่าหมากมันแซ่บๆอยู่ไว้กินนี่นะ
มันเพิ่น นั่นอยู่
อืมเอาเข้ามานี่ละ
อุ้ย
โอ้ยเบิ่งอย่าพักอีอันนั้นอีเลิศคนนี้เนาะเจ้าเฒ่านี่เออ
บ่ได้เหยียบนะ
บ่ล่ะ
ทีนี้
บ่มัน
มันจะผู้เหยียบหลาย
ก็จะปลูกร่องใบเบิ่งผักอีเลิศอยู่ลุ่มนี่
อันนั้นมากวดเนี่ย
เออเอานั่นนะกวบ กวบแล้วโลดเอามากวบโลดก็ได้ครับเฒ่า
โอ้ นะ
เอาเข้ามา
เอาเอามาไว้กินยาม
ฮอดสิบสองเดือนสิบสอง
มันยังเย็นอยู่กับพอได้กินอยู่พ่อแม่พี่น้องเอาเข้ามาในก่อน
ฮอดเดือนสิบเอ็ดสิบสองนี่แหละบ่แม่นว่าน่ะ
อืม
บ่แม่นว่าเอาไว้เขาในเฮือนบ่เขาหรอก
ปาไว้อยู่เนาะในต้นมะพริก พอได้เก็บกิน
ต้นนั้นก็เอาเข้ามา กินจนฮอดเดือนสิบสองเดือนหนึ่งพุ่นได้นี่ คันสนูบ่ตกยังได้กินอยู่ได้พ่อเฒ่าเอ้ย ก็นะ
พอได้กินนี่แหละเก็บกินอยู่ในนี่แหละ
เก็บกินบักพริกดอนี่แหละ
เบิ่งมีจักถังเข้าปี
เอาชุดๆไปคนในพักเดือนนี่ชุดๆไปทางไหนเขาได้ พักเดือนนี่มันมันมันไก่เย็นอยู่นี่นะเอาเข้าไปบางนั้น
เข้าในสิบ่
บ่บ่เผาเขามันยังสิแดดอยู่
ที่จะถังปีนี้หนึ่งสอง
เท่านี้ล่ะ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดถังปีนี้
อืมเท่านั้นแหละ ก็บ่ดวงบ่หลาย
ยามหนาวมาแล้วก็กินเครื่องปลูกนะพ่อแม่พี่น้องเสียดายมัน
เอาอันนั้นมันงามมาก่อนพ่อเฒ่า งามพักอีเดืออารมณ์ขี้ดินนี่พี่น้องนี่ เอาทางนั้นมางามก่อน เบิ่งมาค่ะนี่ดิกองอาญะอยู่นี่นะ
มันห้าที่กินจีนปีนี้
บ้วนม่วนอันนั้นนั่นเขาด้วยเฒ่าอันนี้ต้มเป็นแนงเป็นนาง นี่ตัวนี้เด้ นี่เด้ นานบ่เห็นนะพอจะอันเต็งเด้อ
ใส่ด้วย
อันเด้ อันนั้นล่ะบ่เห็นนะ เอองามใบฉันน่ะ บักพริกก็ยัง อันนี้มันเบี้ย
หอมนี่เฮ้ย
เออ หน่วยนั่นนี่นะคือว่า
ไหน
อ้าวเห็นดอกแตงนู่น เด้
โอ้ นี่เหรอ
เออ
ทำไมไม่พูด
นี่บักพริกก็บ่ทันได้เก็บนี่กองอาญะอย่างนี้บ่ เบิ่งเด้อบางอ่ะนี่ก็ถิ่มอยู่กับนี่ ปีหน้าก็หลายกว่าเก่าเกิดอยู่นี่อีไรนี่นะ นี่ในเฮียนี่ก็เกิดอยู่นี่แหละ อย่าไปไก่กาเวทนะ
หอมหอมพ่อแม่พี่น้อง
เออมันชุกละ
หอมหอม
นี่เอาตั้งไว้ก่อน เบิ่งเด้อเบี้ยมันเกิดอยู่นี่ละในมันถิ่มมันนี่นะ มันนวลก็ว่าถิ่มอยู่นี่เด้ มันในเครือมันนี่มีหลายหน่วยอยู่ หน่วยน้อยหน่วยใหญ่มีหลายอยู่ เอาอันผ้าตัดอันบักต้นแน่ตุ นี่บ่เฮ้ย เอาบักเอาอันชามาใส่บักต้น อันนี้เครื่องปลูกเสียเขาเฮือน เอาบักพริกบ่เขาหรอกเอาผักอีเดือดผักอันนี้ปลูกปลูกหยา ตัด บักกะโตนบ่ทราบไปใส่ย่อได้บ่ นักได้
เบิ่งพ่อแม่พี่น้องสามหน่วย
หนาวละเริ่มตัดไว้ซะ
โอ้ยต้องใส่กระโหลกตะกี้คนมันสิปัก
อืม ตัดขอนมันก่อนละ ตั้งขึ้นได้ตัว
นี่บอกพ่อแม่พี่น้องพี่น้อง เครือบ่หลายเด้อพ่อแม่พี่น้องตัวนี้เลยเครือเป็นหน่วย
อันมันรูปทื่นอยู่ปีนี้
สิเป็นหลายหน่วยอยู่
ปีนี้มันรูปทื่นอยู่
เนาะ
<laughs> รูปทื่นสามหน่วยตะกี้มันเป็นหกเจ็ดหน่วยพุ่น
เอากระโหลกก่อน
ກະໂດດແພ້ຕຸ ເອົາໃສ່ຄູ່ຂຽວເດີ້ພໍ່ເຖົ້າ ແນ່ ຍໍໃສ່ຄູ່ຂຽວເຮົານ່ະ
มันก็เต็งกันเลย
ໂນ ມັນບໍ່ເປັນຫຍັງ ເຕັງກໍບໍ່ເປັນຫຍັງ ຍໍໃສ່ຫັ້ນນ່ະ ເອີ ເອົາໃສ່ ເອົາກະໂດດມາກ່ອນຕີ ອັນຍາທານ ກະໂດດມາແລ້ວກໍຍໍໃສ່ຫັ້ນ ແລ້ວກໍເອົາເຂົ້າມາໄວ້ ເອົາໄວ້ແກງກິນ
ก็เนื้อมาที่ก่อน
ເອົາ ກໍໄດ້ນຳກັບປະທານອັນນີ້
โอ้ตกพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> ຜັກໃຫຍ່
อืม
ໄປ
ผักใหญ่
ຍໍໄວ້ ເອົາໄປຕັ້ງແຂນບໍ່
ตัวนี้แห้งใหญ่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ปัดปัดเอามาตั้งใส่
ບ່ອນເກົ່າມັນເປັນຢູ່ບ່ອນເກົ່າມັນ ນີ້ນະ
อุ้ย
ໂອ້ຍ
อู้ตุ๊
ກິນເບິດອັນສິບເພື່ອນກໍບໍ່ເບິດ
นี่
ເອົາ ມັນຕົກລົງແຕກແລ້ວພໍ່ເຖົ້າ ນີ້ນະ
โอ้
ເອົານອນນັ້ນມາ ເກັບໄປປີໜ້າແລ້ວນັ້ນນະ ຕົວນີ້ໜ່ວຍປາຍມັນ
นี่หน่วยน้อย
ນ້ອຍກໍພໍດີລະ ແກງມັນແກ່ລະ
เอาคุกก่อนเด้อเอาเข้าไว้ในเลยบ่
ໃບກະລາກ່ອນ ເນີ້ຍພີ່ນ້ອງ ໝາກໂຕນ ໝາກຜັກ ບອກພາສາອັງກິດວ່າອັນບັກຜັກນີ້ບໍ່ໄດ້ແລ້ວພາສາອັງກິດ <laughs> ຜິດກົດໝາຍ ບໍ່ດ່າ ກັນນະ ເອົາໜ່ວຍໃຫຍ່ລົງກ່ອນ ມັນຊິດູດມືເຈົ້າແທ້ເນາະ
นี่ โอ้ย
ໂອ້ ບໍ່ເຈັບແອວພໍ່ເຖົ້າ
โอ้ตก
ໂອ້ຍ ໄປດູດດ້ວຍແລ້ວພໍແຮງນັ້ນນະ
โอ้ยใครปักแขนเลย
ເອີ ຈະໄປອູ້ມເຮັດຫຍັງລະຊັ້ນນະ ເອົ້າ
โอ้ยน้อยพี่ให้น้องเบิ่งหน่อยเลยคุณน่ะตัวนี้ใครยุ่หน่วยน้อยเนาะ
ໜ່ວຍນີ້ ອືມ ຄັນມັນບໍ່ເນົ່າໜ່ວຍນັ້ນນັ້ນ ໜ່ວຍຊ່ຳກຳປັ້ນນັ້ນມັນເນົ່າ
คุณน่ะโอ้ตก
ເຮັດແລ້ວຍໍ ໄດ້ບໍ່ນີ້
แกงใส่ไก่ใส่หมูเนาะ
ເອີ
แซ่บเนาะ
ແຊບແລ້ວບໍ່ ແກງຈືດ ເອົາ ຢູ່ດີມີແຮງຫຼາຍລ່ະ
โอเคเด้ออยู่ดีมีแฮงพ่อแม่พี่น้องที่ติดตาม เอฟ ซี เพื่อสุขุสุขคนให้อยู่ดีมีแฮงบ๊ายบาย.